สวัสดีครับ จาก KPN Happy วันนี้ก็งานมาริโอนะครับ อันนี้งานกล่อง งานกล่อง แต่เป็นงานจีน แต่คุณภาพดีครับ เลยมานำเสนอให้ดูกันเล็กน้อย จุดขยับได้ ขยับหัวได้ เป็นงานซอฟต์ไวนิล เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่ตั้งโชว์ได้ครับ มีปั๊ม มีปั๊มที่เท้า เหมือนงานแท้ แต่ตัวนี้เป็นงานจีนคุณภาพดี อาจจะมีตำหนิบ้าง ถ้างานแท้เต็ม 10 อันนี้ก็ให้สัก 9 คะแนนแล้วกันครับ สงสีดีไม่มีเลอะเทอะ ถือว่าเป็นงานทางเลือกครับ โอเคนะครับ จาก KPN Happy ราคาไม่แพงครับ ความสูงอยู่ประมาณ 22 เซน เห็นไหมเอ่ย ประมาณ 22 เซน ก็ตัวกำลังดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ประมาณคืบกว่าๆ ขอให้มีความสุขกับสินค้าของเรานะครับ จาก KPN Happy สวัสดีครับ